จู่โจมโดยใช้โดรนแล้วก็การตั้งรับในกรณีที่เขาใช้โดรนกับเราเหมือนกันก็เมื่อกี้ได้คุยแล้วเดี๋ยวคงเขาคงแนะนำอีกทีก็สุดท้ายขอให้ตั้งใจนะครับในเรื่องนี้ คือคือผบ.เคยได้ยินมานานว่าสวัสดิการที่ดีที่สุดที่ให้กับทหารคือการฝึกที่สมจริงที่สุดนะเพราะมันทำให้พวกเรากลับไปหาครอบครัวเรา อันนี้เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่มีโอกาสปฏิบัติเนี่ยอันนี้คือเรื่องจริงว่าสวัสดิการที่ดีที่สุดคือการฝึกที่หนักและสมจริงที่สุดเพื่อให้เราสามารถมีชีวิตในการรักษาแผ่นดินนี้ไว้ได้ก็ขอบคุณทุกคนแต่เนี้ยมันฝึกเฉพาะกิจเลยเพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจว่าไม่ใช่ฝึกเพื่อเครื่องหมายอันนี้ฝึกเพื่อรักษาแผ่นดินมันต่างกันเยอะจิตวิญญาณมันต่างกันเยอะเพราะฉะนั้นการฝึกเพื่อรักษาแผ่นดินจึงมีความจำเป็นที่ต้องนอกจากเราได้ประสบการณ์แล้วเราเสริมสร้างจิตใจของเราด้วยว่าทำไมหน้าที่เราถึงสำคัญยศไม่เกี่ยวเลยนะ ยศไม่เกี่ยววันนี้เรายืนเท่ากันในฐานะนักรบคนหนึ่งของแผ่นดินเพราะฉะนั้น ผบ.ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการฝึกให้เรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยขอให้ทุกคนมุ่งมั่นในการฝึกขอบคุณผู้บัญชาการสงครามพิเศษที่ได้ส่งเสริมการฝึกในครั้งนี้แล้วก็คงมีอีกหลายๆครั้งจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายขอบคุณครับ
มาเอา